สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าๆที่บาห์เรนนะคะ วันนี้พาเพื่อนๆนะคะ มาปลูกหอมแขกกินใบเนาะ ปลูกหอมแขกในกระถางเอาไว้กินเองนะคะ อันนี้ก็เป็นหอมที่เราปลูกเอาไว้กินใบนะคะ เป็นหอมที่เราซื้อมาเนี่ยแหละค่ะ ซื้อมาไว้กินหัว แต่ว่าเรากินไม่ทัน ก็เลย เนี่ยนะคะ เขาก็เลย เกิดขึ้นมาแบบนี้นะคะ เราก็เลยเอามาปลูกเลยนะคะ เพราะว่าเรากินไม่ทันเนาะ อ่า ก็ได้เป็นหอมแบบนี้นะคะ เราก็จะมาทำการปลูกใส่ในกระถางอีกนะคะ ค่ะ ตอนนั้นเขามีลมเนาะ ตอนช่วงที่มีลมแรงๆนะคะ ก็ทำให้ใบเขาเนี่ยหักเสียหายนะคะ เขาก็จะไม่โตขึ้นสวยเนาะ ก็ไม่เป็นไรแหละ เราปลูกกินใบ มาเดี๋ยวเรามาทำการปลูกหอมกันเลยนะคะ หอมตัวนี้นะคะ ก็เป็นหอมที่เราซื้อมากินเนี่ยแหละ นี่ค่ะ แม่เจี๊ยบก็ได้ลอก ก็ได้แกะด้านนอกออกนะคะ ให้เหลือแต่ด้านในแบบนี้ เดี๋ยวเขาจะเน่านะคะ อันนี้เป็นกระถางเก่าที่เราปลูกต้นหอมเนาะ เจี๊ยบก็จะเอามาปลูกใส่ในกระถางเก่าเลยนะคะ ปลูกกินเองแบบง่ายๆเนี่ยแหละค่ะ ไม่ต้องมีพิธีรีตองอะไร เสียงก็ยังไม่ดีขึ้น เนี่ยปลูกหอมกินเองแบบง่ายๆแค่นี้นะคะ เราก็จะมีหอมแขกเอาไว้กินแล้วค่ะ มีหอมเอาไว้กินใบเนาะ เดี๋ยวเรารดน้ำหน่อยนะคะ ไม่ต้องรดเยอะเนาะ หอมเขาไม่ค่อยชอบน้ำเท่าไหร่นะคะ อันนี้เป็นขึ้นช่ายเกิดเองนะคะ นี่ค่ะ ขึ้นช่ายเขาเกิดเองนะ นี่ แล้วแต่จะเกิดตรงไหนนะ เกิดมั่วไปหมดเลยนะคะ นี่ค่ะ เกิดเองหมดเลย ด้านใน ไม่ได้ถอนทิ้งนะ อันนี้ไม่จะตัดไปกินแล้วนะ เขาเกิดเองก็ ก็เลยเอาเก็บไว้นะคะ ก็ตัดไปกินบ้าง แต่กินไม่ทันนะคะ ช่วงนี้คือเกิดเยอะนี่นะคะ ตามกระถาง จะถอนทิ้งก็เสียดายเนาะ เนี่ย เนี่ยค่ะ กระถาง กระถางต้นไม้ กระถางผักของเราก็ ผักขึ้นช่ายเขาเกิดเองนะคะ นี่ ไม่ได้ปลูกนะ เกิดเองนะคะ แม่เจี๊ยบก็ชอบปลูก เป็นคนที่ชอบปลูก แต่ไม่รู้ว่าจะปลูก ทำอะไรเยอะแยะนะคะ เพราะว่าไม่เป็นคนที่ไม่ค่อย ไม่ค่อยได้ชอบกินเท่าไหร่นะ หอมไม่รู้จะไปทำเมนูอะไรกินนะคะ แต่เสียดายอ่ะ นี่ค่ะ